สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอล Asian Cup 2019 รอบ 16 ทีมสุดท้ายกันดีกว่าฮะ ประจำวันอาทิตย์ที่ 20 มกราคม มีด้วยกัน 3 คู่นะฮะ จอร์แดนเสมอกับเวียดนามในเวลา 90 นาที แล้วก็ 120 นาทีฮะ แต่ว่าเป็นเวียดนามที่ดวลจุดโทษชนะจอร์แดนไป 4-2 ครับ ทำให้เวียดนามเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายต่อไป ทีมชาติไทยเราครับแพ้จีนไป 1-2 อย่างน่าเสียดายนะฮะ ก็เป็นจีนที่ผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายต่อไปฮะ แล้วก็คู่สุดท้ายอิหร่านเอาชนะโอมาน 2-0 ครับ ก็เป็นอิหร่านที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป และในส่วนของดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นอามูเอสอาลีจากกาตาร์ที่ซัดไป 7 ประตู และอันนี้เป็นแผนผังนะครับผมก็เมื่อคืนนี้จีนชนะไทยเราไป 2-1 ครับผมก็ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมไปเจอกับอิหร่านที่เอาชนะโอมานไปได้ 2-0 นะฮะก็จะเตะในวันที่ 24 นะครับผมส่วนอีกคู่หนึ่งนะฮะเวียดนามที่ชนะจุดโทษจอร์แดนเข้าไปครับก็จะเข้าไปรอเจอผู้ชนะระหว่างญี่ปุ่นแล้วก็ซาอุดิอาระเบียนั่นเอง มากันที่โปรแกรมนัดถัดไปของ Asian Cup 2019 ฮะจะเตะในวันที่ 21 มกราคมหรือวันจันทร์นี้นี่เองนะฮะก็เป็นรอบ 16 ทีมเหมือนกัน ญี่ปุ่นจะพบกับซาอุดิอาระเบียแชมป์เก่าออสเตรเลียเจอกับอุซเบกิสถาน แล้วก็เจ้าภาพ UAE เจอคีร์กิสถานนะฮะ ส่วนอีก 2 คู่สุดท้ายจะเตะวันอังคารที่ 22 มกราคม เกาหลีใต้จะพบกับบาห์เรน และก็กาตาร์เจอกับอิรัก และนี่ก็เป็นภาพรวมสถานการณ์ล่าสุดของฟุตบอล Asian Cup 2019 นะครับผมก็แม่บอกว่าเลยว่าเสียดายมากเลยทีมชาติไทยเราแพ้ทีมชาติจีนไปนะครับผมจบตกรอบไปอย่างน่าเสียดายทั้งที่นำไปก่อนด้วยนะผมครึ่งหลังก็ช็อตไปดื้อๆเลยนะฮะก็รู้สึกยังไงกันบ้างครับผมกับฟอร์มทีมชาติไทยก็เมนภายใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมก็ไม่เป็นไรตัวแทนของอาเซียนยังเหลืออีกหนึ่งทีมนั่นก็คือทีมชาติเวียดนามนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันฮะแล้วก็ทีมอื่นๆด้วยที่ผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายต่อไปนะครับผมอ่ะโอเคประมาณนี้แหละแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับผมในนัดหน้าของ Asian Cup 2019 แล้วไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ